กราบสวัสดีสวีดัตกราบสวัสดีเฮ้ย นะช่างมันเถอะครับผมทุกคนมาสวัสดีครับผมทุกคนนะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม ไวด์แบนดิโต นะครับผมนะทุกคนนะ ผมยังไม่เข้าเกมนะทุกคนผมให้ทุกคนเดาก่อนว่าวันนี้ผมเอามาเท่าไหร่นะฮะ ไป ลีลานะครับผมนะ <laughs> วันนี้ก็เอามา 3,000 บาทนะทุกคนนะ เดี๋ยวขออนุญาตลุยแบบ เนาะหน่อยละกันนะทุกคนนะ50 บาทครับ10 รอบครับอย่างแพงไปดิครับผม มานะฮะสวย มา free game อีกตัวเดียวโอ้โห อย่าบอกว่าเพิ่งกดแล้วเข้า free game เลยนะทุกคนนะโอ้โหดอกนี้สวยงามครับผมล้างกระดานไป 2,800 ยัดเค 2,080 นะไม่ใช่ 2,800 หรือเปล่าวะ โอ้โห อย่างเอานะฮะทุกคน โอ้โห เพิ่งมาทุกคนไอ้เหี้ย แตกยับเลยว่ะทุกคน โอเคฮะไปครับผมทุกคน เหลืออีก5รอบหมุนฮะอันนี้แค่เปิดหัวเฉยๆนะ แต่ถ้าเปิดตัวนี้บอกเลยว่าจ่ายแพงกว่านี้นะฮะ โชว์เฮ้ย free game มาอีกแล้วครับผมนะมา มาก็เอาดีครับผมถือว่าเข้า free game ง่ายอยู่นะรอบนี้นะทุกคนนะ ไปฮะลุยกันต่อทุกคน สวยงามครับแล้วแบบนี้ ยังไงครับไม่มีอะไรเลยครับผม มาขอสวยๆหน่อยลูกพ่อ ลูกรักว่ายังไงแล้วครับดอกนี้สวยงามครับผม โอ้ย กีตาร์จ่าย250กว่านะเมื่อกี้นะดอกนี้560อีก459บาทนะแล้วเน็ตผมก็ค้างไปเลยนะฮะจ่ายอย่างเยอะนะ โอ้โห เห็นจ่ายนิดจ่ายหน่อยไม่ได้นะครับนะแต่ที่ยังไม่ได้จ่ายคือค่าเน็ตนะฮะ โอ้โห ไว้ค่อยไปจ่ายนะครับผมนะรอว่างก่อนนะฮะ นะ ดอกนี้ได้มา 4,700 นะฮะเรื่องตังค์ไม่เกี่ยงนะผมนะแต่เกี่ยงเรื่องเวลานะฮะขี้เกียจนะทุกคนนะ มา สวย โชว์สวยงามครับ10 แถว 3ไม่มานะทุกคนนะ ยังไงล่ะ ยังไงล่ะครับ ต่อหรือเปล่าไม่ต่อนะ ว่าทุกคน จ่ายดอกเดียว จ่ายดอกเดียวเลิก นะ เกินไปว่าแบบเนี้ย โอ้โห ถ้าดอกเดียวแบบเมื่อกี้ขอสัก 3-4 ดอกนะทุกคนนะ น่าจะแบบ เบ็ด50นะทุกคนนะแตกมาแบบ เยอะอยู่อ่ะ เกือบ 6,000 นะทุกคน เอาเรื่องจัดนะ ยังไงดีทุกคนขออนุญาตปรับ bet หน่อยแล้วกันนะครับผมนะไปฮะ bet 100 bet 100 30 รอบไหมหรือว่า50 รอบดีทุกคน ขอ50 รอบเลยดีกว่านะ bet 100นะฮะมา ดูกันนะว่ามันจะแตกหรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่แตกก็ผมเนี่ยน่าจะแตกแทนนะทุกคนนะ โอเคมาครับผม เจไอ้คิวต่อสวยครับผม โอ้โหเจไม่มานะฮะแถว3นะทุกคน มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะฮะ โอเค free game จะลงหรือเปล่า มาไหม หรือว่าผมจะเจ๊งวะทุกคน เอ๊ะถ้าจ่ายแบบนี้ไม่น่าจะเจ๊งนะทุกคนนะ หมุน100จ่ายให้300-400อะไรอย่างเงี้ยทุกคน โอ้ถ้าจ่าย10 บาทแบบนี้ก็ไม่เอานะครับ10 บาทเองอะ เหลือ50เหลือ35รอบนะทุกคนนะไม่ใช่53นะฮะ พูดผิดพูดผิด พูดผิดนะครับผมนะ ต้องขอโทษด้วยนะฮะสวยครับผม มาไหมโอ้โหอีกตัวเดียว scatter นะฮะ หนักละผมว่า มา สวยครับเปลี่ยนเป็นมาด้วยดอกนี้โอ้โห คิวมาลงแถว2แทนเลยอ่ะ เกินไป สวยงามครับ มา scatter ตัวเดียวครับ ขอหน่อยโอ้โห ไม่ยอมลงให้เลยว่ะเป็นอะไรไว้ชายถามจริงเหอะ แทนที่จะลงให้นะครับผมนะ bet 100เลยนะเนี่ยเฮ้ย ขอ free game สักทีหนึ่งเหอะทุกคน อยากได้นะผมนะไม่ใช่อะไรนะฮะ อยากได้อยากโดนนะฮะ มาตัวเดียว ขอตัวเดียวโอ้โห ขอแล้วขออีกไม่ให้นะทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะฮะถ้าแตกนอกขนาดนี้ก็โอเคเหมือนกันนะสวยครับผม มาดิดอกนี้ 4,900 ยัดเค โอ้โหเจอดอกใหญ่อีกแล้วทุกคน โอ้โห หวานเจี๊ยบนะดอกนี้ก็ 6,634 บาทนะครับผมนะทุกคนนะ โอเคลุยต่อฮะเหลืออีก8รอบหมุนนะทุกคนนะ มาไหลไปก่อนสวยงามครับดอกนี้โอ้โหดอกนี้ 6,630 ยัดเคไปต่อยังไม่หมดนะโอ้โห อย่างเอาเฮ้ย หนักแล้วทุกคนหนักแล้ววันนี้นะ จ่ายเยอะจัดทุกคน โอเคฮะไปต่อครับผม สวยฮะมาต่อหรือเปล่าหรือไม่ต่อวะโอ้โหไม่ต่อเลย มา ผมว่าเดี๋ยวต้องมีเสี่ยงแล้วแหละทุกคนเดี๋ยวต้องมีเสี่ยงหน่อยแล้วแหละนะ สวยครับ คิวแถวแรกไม่มานะ มาขออนุญาตเสี่ยงหน่อยแล้วกันนะฮะเบ็ด400นะกดเองนะทุกคนนะ เราไม่ได้ออโต้เหมือนเมื่อกี้นะฮะ พอจะเห็นแววแล้วทุกคน พอจะเห็นแววตาแล้ว พาไปหาหมอด้วยนะทุกคนนะ น่าจะเป็นโรคไตนะฮะเค็มปีเลยว่ะทุกคน โอ้โหเค็มจัด เกลือนะทุกคนนะ มา ถ้าขออนุญาตกดค้างเลยแล้วกันนะถ้าไม่จ่ายก็ตามนั้นแหละนะ สวยครับ เคแถวแรกมาหรือเปล่า มามุ้ย มาเถอะนะโอ้ไม่มาอีกขอตั้งขนาดนี้แล้วเฮ้ย โอเคครับผม แต่ได้ไม่เท่าไหร่นะทุกคนนะ ได้ไม่คุ้มโอ้ยได้ไม่คุ้มเสียนะฮะเมื่อกี้นะ จ่ายแต่จ่ายน้อยไปหน่อยว่ะโอเคครับผมนะทุกคนนะวันนี้ก็น่าจะพอเพียงเท่านี้แล้วแหละครับผมนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกำลังใจกันด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปเท่านี้จริงๆครับผมนะไปเจอกันครับ